ดวงชะตาชาวราศีกันย์นะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังของธันวานี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะฟังตอนนี้ครับเรื่องแรกเลยนะครับที่เด่นมากแล้วชาวราศีกันย์แบบโหรอฟังนะครับคำนี้มากเงินนะครับเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มีดวงได้เงินในส่วนที่เราควรจะได้นะครับสมมุติว่าใครที่เรา แบบต้องให้ตังเรานะอย่างใดอย่างหนึ่งทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วเรารู้สึกว่าแม่ทำไมช่วงหลังๆมันแบบ อืดตะปืดฝืดเคืองเหลือเกินไม่เห็นค่อยจะให้ตรงเวลาหรือว่าควรจะให้อะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวจะได้นะครับในสิ่งที่ควรจะได้นะครับอย่างแรกในการแรกเลยนะอย่างที่สองครับมีดวงที่ใช้เงินอีกแล้วนะฮะไปกับบ้านไปกับครอบครัวไปกับรถก็คือเขาเรียกอสังหาริยานพาหนะของส่วนตัวของเรานะครับใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนะครับระวังรถเสียระมัดระวังอาจจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านของในบ้านเสียหายแล้วเราต้องใช้จ่ายอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าข้อดีคือมันมีให้จ่ายมีให้ใช้นะครับพอที่จะประทังถ้าใครที่แบบเดือดร้อนแล้วก็แม่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่ารอดครับรอดแน่นอนแล้วก็ใครที่แบบ รู้สึกว่ามันจะมีเงินฟลุกๆเข้ามาไหมนะครับมีครับมีอาจจะเป็นเงินฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคนฟลุกๆจากการที่มีคนให้บางทีเป็นทรัพย์สินที่คนให้บ้างก็ได้ไม่ใช่บางทีไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะหรือบางทีก็เขาเรียกทรัพย์อีกแบบนึงครับทรัพย์ หรือว่าโชคทางการอิ่มหนำสำราญแปลว่าบางครั้งโชคก็ไม่ได้มาเป็นเงินอย่างเดียวแต่โชคมาเป็นของกินที่อร่อยอร่อยแน่แบบนี้นะครับเลยทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออมันก็ดีนะช่วงครึ่งเดือนหลังเหมือนจะไม่ค่อยโอเคหรือว่าดูสัญญาณแล้วมันเงียบๆพิกลถ้าใครฟังใน คลิปนี้อยู่ช่วงกลางเดือนนะก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวเวลาถัดไปนะครับมันพอที่จะมีข่าวดีๆเข้ามาบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะครับแต่เรื่องความรักเราระมัดระวังคลุมเครือสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับบางทีมันมีคนที่เข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับหรือว่าบางทีไม่ตรงสเปคแต่ก็เข้ามาจังเลยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะยังไงนะครับก็ยังเป็นช่วงที่ไม่ได้ได้ตัดสินใจอะไรก็โอเคฮะก็ตามสะดวกคุณนะถ้าคุณจะคุยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าเพิ่งให้ความหวังอะไรเขามากรวมไปถึงอย่าเพิ่งรีบใกล้ชิดอะไรบางอย่างเกินนะครับเพราะว่าคุณยังไม่รู้สึกว่าเขาใช่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเดี๋ยวมันจะเจ็บกันนะประการต่อมาใครที่ มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีกันย์นะครับมีดวงไปเที่ยวด้วยกันไปทำอะไรร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันมีการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างร่วมกันมีดวงต้องไป หาญาติพี่น้องหรือว่างานสังสรรค์หรืองานเลี้ยงอะไรก็ตามนะครับร่วมกันแสดงว่าช่วงนี้อาจจะตัวติดกันหน่อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปในที่ที่เราอยากไปนะครับมานานนะอะไรเงี้ยนะเออก็โอเคนะฮะค่าใช้จ่ายบอกแล้วครับว่าพอที่จะมีหมุนนะครับถ้าคุณจะไปเที่ยวไปได้ครับหรือว่าถ้าคุณจะซื้อของอะไรบางอย่างก็ซื้อได้นะครับถึงแต่ว่าอาจจะต้องหมุนแล้วโยกเงินพอสมควรนิดนึงแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าสามารถที่จะทำหรือซื้อหรือจะไปนะครับได้ถ้ากลับมาค่อยว่ากันเอาอย่างเงี้ยบางทีนะมันจะสิ้นปีแล้วก็เขาเรียกว่าให้รางวัลกับตัวเราบ้างนะครับอืมแต่บางคนให้รางวัลทุกวันเลยก็อันนี้ก็ใช้จ่ายแล้วก็ต้องระมัดระวัง save ตัวเองด้วยนะแล้วก็เรื่องของความรักอีกประการนะครับสิ่งที่ครับคนที่มีลูกนะครับความรักเกี่ยวกับเรื่องของบุตรนะฮะในช่วงนี้บุตรหรือหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะฮะช่วงนี้อาจจะมีตีตีทะเลาะกันหน่อยนะหรือว่าก็เรียกว่าขัดใจในทีนะครับก็อาจจะ ลูกนะหรือหลานหรือสัตว์เลี้ยงกันนะฮะอาจจะทำอะไรที่แหมน่ากวนโมโหเหลือเกินนะครับก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่อารมณ์ที่แบบเห็นแล้วรู้สึกแล้วแล้วก็เออโอเคก็ปลงได้อย่างเงี้ยฮะบางคนปลงแล้วนะ นั่นแสดงว่าในช่วงจากนี้ไปนะครับใครที่มีลูกหลานและสัตว์เลี้ยงก็มีขัดแย้งบ้าง อารกวนอารมณ์ทางสายตาบ้างอารมณ์ทางวาจาบ้างนะครับแต่เดี๋ยวคุณก็จะสบายใจหรือหรือปลงได้นั่นเองนะครับทีนี้ใครที่ร่างกายนะ ไม่ค่อยจะแข็งแรงในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ระวังเข้าโรงพยาบาลนะครับหรือไปหาหมอนะครับหรือเข้าแอดมิดจะที่ใดก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าร่างกายเริ่มที่จะแปลกๆรวนๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ไปเที่ยวคริสต์มาสหรือว่าไม่ได้ Jingle Bell ไม่ได้ไปปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะต้องมานอนพักอยู่ที่บ้านจะยุ่งเลยนะฮะแล้วก็นอกจากดูแลร่างกายแล้วเนี่ยคราวนี้ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวนะครับบางทีมีคนในบ้านเราป่วยก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะก็ต้องเตือนๆกันนะฮะในช่วงนี้โดยเฉพาะถ้ามีวันสำคัญที่เราจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าบางทีอาจจะเป็นวันสำคัญก่อนวันสำคัญที่ทำเราเราป่วยไม่สบายเรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่เราก็คนในบ้านเรานะครับเราก็ต้องมาเคลียร์มาแก้ไปก็จะไม่สนุกอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องต่อมาครับเรื่องอะไรต่อเรื่องเงินแล้วเรื่องงานแล้วเรื่องความรักคนโสดแล้วแล้วก็เรื่องการเรียนนะฮะใครที่เรียนอยู่นะครับในช่วงนี้สมองพอที่จะรับรู้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีวิชาใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เรียนได้เรียนรู้นะครับบางทีเป็นวิชาโดยตรงทางประสบการณ์อาจจะไม่ใช่วิชาโดย ทางเรื่องของการนั่งโต๊ะนั่งเขียนนั่งเรียนนะครับแต่ว่าเราจะได้รับรู้หรือได้ประสบการณ์บางอย่างบางทีเป็นเรื่องเงินบางทีเป็นเรื่องเพื่อนบางทีเป็นเรื่องงานอะไรก็ตามแปลกใหม่เข้ามาแปลว่าเดี๋ยวคุณจะเรียนรู้และรับรู้อะไรที่มันทำให้เราเก่งขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราเจออะไรที่มาทำให้เราเสียใจไม่สบายใจหรือว่าเราฝึกหรือทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยสำเร็จนะฮะไม่เป็นไรครับผมว่าเรากำลังเรียนรู้นะครับความผิดพลาดอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวถัดไปต่อไปมันก็จะเก่งขึ้นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ผิดหวังได้นะครับเจ็บได้เครียดได้กังวลได้แล้วก็ไม่สบายใจได้นะครับแต่ว่า ระวังวาจาคำพูดแล้วก็ระมัดระวังอารมณ์ที่แบบมันดิ่งดาวลงไปมันจะยุ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราโอเครับได้ปุ๊บคุณจะเก่งมากเลยต่อไปอะไรก็เข้ามาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ละคุณฆ่าไม่ตายละต่อมาครับเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ มีเลขสองนะครับเลขสี่นะฮะเลขห้านะฮะแล้วก็เลขเจ็ดนะครับแล้วก็เรื่องของ สีที่ถูกโฉลกนะครับมีดังนี้อ๋อสีที่ไม่ถูกโฉลกมีเลขแปดนะครับ แล้วก็ เลขที่ไม่ถูกโฉลกดิสีที่ไม่ถูกโฉลกมีอะไรบ้างเอาถูกโฉลกก่อนหนึ่งถูกโฉลกนะแดงเหลืองเขียวดำดีนะฮะแดงเหลืองเขียวดำส่วนสีที่เลี่ยงๆถ้าจะใส่เสื้อผ้าในวันสำคัญในวันที่จะเดินทางนะฮะสีน้ำตาลนะครับอืมคือสีที่เราเลี่ยงๆนะ และเรื่องของวันที่ดีครับถ้าจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยนะครับมีดังนี้ครับมีวันอาทิตย์นะครับวันศุกร์นะฮะแล้วก็วันพุธนะครับวันที่ติดติดขัดขัดคือวันเสาร์นะครับแล้วก็ช่วงเวลานิดนึงถ้าช่วงกลางคืนหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะอารมณ์เรามันจะดิ่งลงหรือไม่ก็หงุดหงิดโป๊ะ หัวร้อนได้ไวนะครับอืมเพราะฉะนั้น เรื่องอารมณ์มันจะสวิงแรงหลังพระอาทิตย์ตกนะครับอืมแปลว่าใจเรามีมีความสัมพันธ์กับ แสงนะครับที่อยู่ในโลกเราถ้าแสงสว่างโอเคเจออะไรก็มีพลังแต่ถ้าเริ่มมืดหรือว่ากำลังโพล้เพล้นะฮะอันนี้เราจะรู้สึกเดี๋ยวป่วยไม่สบายเนื้อสบายตัวครั่นเนื้อครั่นตัวหรือไม่ก็หงุดหงิดง่ายระวังช่วงระหว่าง เปลี่ยนผ่านนะครับของตอนเย็นไปกลางคืนนะครับแล้วก็ทำบุญนะฮะในช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับทำบุญที่เกี่ยวกับโรงทานนะฮะทำบุญที่เกี่ยวกับ จะเรียกว่า โลงศพนะครับมีสองโลงแล้วนะแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์นะครับที่เดือดร้อนป่วยไม่สบายอุบัติเหตุนะฮะนี่คือเป็นกุศลแรงนะครับเราช่วยไม่ว่าสัตว์หรือคนที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แน่ๆแล้วเรายื่นมือไปช่วยจะช่วยมากช่วยน้อยตามกำลังของเรา หรือช่วยด้วยแรงนะครับ กุศลแรงมากนะครับลองไปใช้ดูนะแล้วก็ทำให้บุพการีนะครับมีความสุขนะครับอันนี้ก็ดีพิเศษนะฮะถ้าทำบุญที่วัดทำบุญเกี่ยวกับน้ำกับไฟนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างนะ หนึ่งครับมีปัญหาเรื่องของ การหายใจนะครับคุณอาจจะแสบจมูกแสบคอนะฮะจะเป็นเรื่องฝุ่นด้วยก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะเหนื่อยง่ายพิเศษนะครับช่วงนี้หายใจไม่ค่อยทั่วท้องแล้วก็รู้สึกว่าหายใจสั้นโดยไม่รู้ตัวมันก็จะเหนื่อยพิเศษนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือปัญหาเรื่องของหลังคุณจะปวดหลังนะครับบ่าไหล่นะฮะ หลังคอนะฮะขมับดวงตานะฮะมันหมายถึงออฟฟิศซินโดรมแปลว่าคุณนั่งทำอะไรนานเกินหรือว่าดูหนังดูซีรีส์นะครับจากจอเล็กๆอันนี้ต้องระมัดระวังคุณต้องมี home theater นะฮะมันจะได้ใหญ่โตนะ <laughs> ระวังเรื่องเงินด้วยเพราะฉะนั้นนะครับระวังเรื่องดวงตาแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะยืดเหยียดลุกขึ้นเดินออกกำลังกายบ้างนี่คือทางแก้ทางออกครับวันนี้คงจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ